สวัสดีค่ะ วันนี้มากินปลาแซลมอนจาก tenjo นะคะ พอดีสั่งไปเป็นเซตเซตใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเซต combo มั้งชื่อชื่อเซตก็คือจะมีจะมี ปลาแซลมอน ถาดละครึ่งโล อันนี้จะเป็นแบบหั่นซาซิมิแบบเป็นเป็นชิ้นชิ้นบางๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบลูกเต๋า แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวหน้าอะไรไม่รู้อะเรียกชื่อไม่ถูก อ่าแล้วก็มีหัวปลาแซลมอนนะคะ แต่วันนี้เราจะเน้นกินปลาแซลมอน เขาก็มีตะเกียบมาให้ เขามีตะเกียบมาให้ สองอัน เดี๋ยวเรามา ชิมปลาแซลมอนก่อน อุ้ย อ่ะชิ้น ชิ้นโอเคลายลายแบบ ลายดีมากนะคะ ลายโอเคมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อืม ปลาแซลมอนคนนั้นอร่อยมาก อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบชิ้นลูกเต๋านะคะ คือใหญ่มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย อือหือ โคตรอร่อยเลยอ่ะ อืม เรามาชิมข้าว นี่ อืม ข้าวอร่อยมาก อือหือ ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ อร่อยมากๆหืม ข้าวดีมาก อืม มีไข่กุ้งมาด้วย อืม อืมเขามีท้องมาให้ด้วยนะ ท้องปลาแซลมอน นี่ท้องปลาแซลมอน อืม ผักวอเตอร์เกรส อันนี้มันปลูกเองนะ ดูชิ้นดิมันไม่บางมากนะแบบมันพอดีคำอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีแล้วลายลายปลาแบบโอเคมากอ่ะ อืม อืม ใครอยากสั่งกินนะคะนี่ค่ะของ tenjo นะคะมีเซตให้เลือกเลยใครอยากกินเซตเล็กอะไรเงี้ยก็มีนะ ใครกินไม่หมดอะไรเงี้ย คนละแบบนะ อันเนี้ยละลายในปากอันนี้แบบนุ่มๆทีนี้ เราจะมากินกับวาซาบิ นี่วาซาบิถุงเขาให้มาเนี่ยเป็นถุงเล็กๆ นี่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินท้องปลาแซลมอนสักเท่าไหร่นะ วาซาบิใส่เยอะๆชอบกิน แบบนี้มากกว่า แล้วก็กินกับโชยุ อร่อยมาก ไม่ผิดหวังเลย บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง วันนี้ ไปดู TikTok เราไปเจอพี่พี่คนหนึ่ง ช่องเขาน่าจะชื่อไหลแทงมั้ง เข้าไปดู วิแบบพี่เขาชอบกินเหมือนเราเลยอะ ก็เลยแล้วเขาวันนี้เขาเพิ่งโพสต์ไป อันเนี้ยเซตเนี้ย แล้วมันก็เลยซื้อตาม อันเนี้ยถ้าไม่เกินห้ากิโลอะส่งฟรีนะของมิ้นมันห้ากิโลนิดๆมัน มันอันนี้ไป มันเกินไปแบบห้ากิโลกว่านิดๆอ่ะมันก็เลยคิดสามสิบบาทก็ไม่แพงนะอืมให้ติดพนักงานไปสองรอบอะ รอบแรกยี่สิบบาทแล้วก็รอบสองเขาลืมน้ำจิ้มก็ให้ไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ให้เยอะเราก็ไม่ได้มีเยอะ อืม ดูก้อนดิ ข้าวคืออร่อยมาก อร่อยมากๆอะข้าวมันไม่ใช่อร่อยธรรมดานะ ข้าวจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็มันจะมีเป็นหน้าปลาแซลมอนแล้วก็มีรสชาติครีมครีม อร่อย ดูลายเนื้อมันดิ ลายแบบมันแทรก เส้นไม่ใหญ่มากไม่เลี่ยน เส้นพอดี มันโฟกัสไหมเนี่ย อันเนี้ยไม่เลี่ยนเลยอร่อย อืม คือดีมากอะ ติดใจ แล้วก็ร้านอยู่ไกลด้วยโอ้ กินสักเดือนละครั้ง กินทุกวันไม่ไหวนะจน อืม ลูกเต๋าอร่อยมาก มันจะไม่เลี่ยนเลย มันจะหวานมาก หวานปลา ไม่คาวนะใครแบบไม่กลัวปลาดิบแบบไม่มี ไม่มีกลิ่นเลยรู้เลยว่าปลาแซลมอนสด เคยซื้อกินปลาแซลมอนแบบ ช่องฟิตอะของแมคโครคาวมาก อืม อืมดู กินวาซาบิกับ ซีฟู้ด อืม ขึ้นจมูก ข้าวนี่ไม่อยากให้หมดเลยอร่อย อืม อืม ฟินมาก ไม่ไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้เอ็นนี่ร้านเขานะมันอร่อยมากจริงๆ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์มินนี่แบบ search ทุกวันเลยนะแบบว่าเออร้านไหนมันคุ้มอะไรเงี้ย search ทุกวัน อันนี้รวมกันมันหนึ่งกิโลนะอันนี้ครึ่งอันนี้ห้าร้อยกรัมนี้ห้าร้อยกรัมแล้วก็ได้อันนี้ด้วยได้ปลาแซลมอนด้วยถือว่าคุ้มมาก อือหือ ฟินมาก ฟินสุดๆ อืม อันนี้เป็นหัวไชเท้า กินได้ประมาณสองคน อันนี้มันจะกินครึ่งหนึ่ง โคตรฟินเลย ชอบ ชอบลายแบบ ลายมันแทรกของร้านนี้มาก คือดี คือดีจริงๆ แต่ว่าร้านเขาให้วาซาบิน้อยไปเดี๋ยวมิ้นว่าต้องไปซื้อวาซาบิติดบ้านไว้ ให้น้อยไปนิด เพราะว่าเราใส่กินวาซาบิ กินไปก็กลัวหมดไป ชอบปลาแซลมอน เออชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อ๋อ เริ่มอิ่ม นี่ยังไม่ไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย เก็บไว้กินพรุ่งนี้ พูดได้คำเดียวว่า ยัมมี่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ โอเคค่ะ ใครสนใจก็นี่เลยนะคะ tenjo สาขาใกล้บ้านได้เลย โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ